แล้วเดี๋ยวเราเซ็นเซอร์แค่นี้แหละ ได้ เฮ้ยคุณว่าทำไม
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมาพูดดีๆรายการใหม่เวิร์กพอยต์ รายการอะไร รายการใหม่เวิร์กพอยต์
ไม่โดนอะไรเลย รายการนี้เกิดขึ้นจากความสนิทสนมของเหล่าดารากับทีมงาน ซึ่งอาจจะมีถ้อยคำที่ไม่สุภาพสำหรับเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ ห้ามนำส่วนใดส่วนหนึ่งของเนื้อหาไปทำซ้ำดัดแปลงให้เกิดความเสียหายต่อศิลปินดารา เพื่อที่เราจะได้มีรายการสนุกๆแบบนี้ให้ชมกันเรื่อยๆนะจ๊ะ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ อย่าดูกันเพลินๆจนลืมกด Subscribe ล่ะ เดี๋ยวแม่จะตีมือให้หักเลย อ่ะนี่คือการเปิดรายการแบบใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับปกเช่นเคยค่ะ กับรายการรับก่อน รายการที่ปกนะฮะจะมารับตั้งแต่ลงจากรถจนไปถึงนู่นเลยค่ะกลับบ้าน แต่ไม่ส่งมาที่บ้านนะเปลืองไม่มีค่าน้ำมัน ซึ่งซุปตาที่เราจะดูแลเขาวันนี้นะฮะเป็นคนที่ต้องบอกเลยว่าดังมาก เขามี channel ของตัวเอง
ซึ่งคน subscribe เนี่ย
เป็นล้านยอดวิวเนี่ยก็หลักล้านไม่ธรรมดานะจ๊ะ ไม่โบเบ้ไม่ได้ซื้อยอดวิวใด ๆ ทั้งสิ้นนิกกี้9นิ้วค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ใครอะ
นิกกี้อะไรฉัตรณฉัตร
นิกกี้ณฉัตร พลาดเลยกูนึกว่าเจอนิกกี้9นิ้วไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไปรอรับนิกกี้อารมณ์ไม่ค่อยดีไป
ตอนนี้ไหนตอนนี้
ตอนนี้อยู่ที่วพค่ะ เวิร์กพอยต์บ้านของปกปกก็คือปักกี้วพก็คือเวิร์กพอยต์เดี๋ยวจะไปรอที่ลานจอดรถ ตอนนี้แสงไฟมันแยงตาแล้วก็ตอนนี้มองอะไรไม่เห็นแล้ว มันมัวไปหมดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวรอรับนิกกี้นะคะ ก็ยังไม่ทราบว่าจะมาตอนไหน ดาราส่วนใหญ่ชอบบอกว่าอะไรรู้ปะพอเวลาจะใกล้ๆ10 นาทีพี่ 20 นาทีพี่ประจำทุกคนไม่ได้เมากับรถอยู่
ลงบางปูนแล้วพี่กำลังจอดรถพี่
กูรอจนกูต้องไปอาบน้ำใหม่แล้วนี่เป็นแหนมแล้วนะคะ
20 minutes later.
20 นาทีก็แล้วนิกกี้
Moments later.
การที่จะเป็นซุปตาดังนะฮะต้องเก่งหลายอย่าง ตัวนิกกี้เนี่ยเขาเกิดจากการประกวดชนะการประกวดด้วยนะ ประกวดร้องเพลงจะนิกกี้หรือเปล่าจะใช่นิกกี้หรือเปล่า น่าจะเป็นนิกกี้สวัสดีค่ะ ไม่ใช่นิกกี้ พี่ไทยสมพลนิกกี้มาแล้วเหมือนจะจริงเว้ย จะใช่นิกกี้หรือเปล่า จะใช่นิกกี้หรือเปล่า
ตัวเนี่ย
อ๋อพี่แพมสวัสดีค่ะ ไม่ใช่นิกกี้หนูนึกว่านิกกี้ณฉัตรขอโทษนะ
เอาเหรอ ต่อยเขาเนี่ยเสียตังค์ ได้ตังค์ไหมไม่ได้ตังค์พี่ให้เดินออก
ได้กินข้าวฟรี
เวลาไม่มีจะถ่ายกูก็มากินฟรีแล้ว
ตื่นยังอะคะ
ฮะ
ตื่นยัง
เอาไปเตือน โอเค
ไม่ใช่นิกกี้
กูรอมา2 ชั่วโมงแล้วนิกกี้30 20 นาทีของมึง
ดาราชอบเป็นแบบนี้ชอบหล่อ ลงสะพานบางพูนแล้วก่อนหน้านี้พี่ไก่เดี๋ยวสักพักพี่เป็ดจะมาแล้วนะครับ
Eventually.
นิกกี้มาถึงแล้วนะครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
20 นาที
อันนี้ใช่ I Can See ป่ะครับ
เรามารายการอะไร
I Can See
I Can See
นี่รายการอะไร
อันนี้รายการออนไลน์เก่งนะ
เก่งอะไรอ่ะ
มียอดคน subscribe เป็นล้านไม่ได้ง่ายๆนะซื้อไว้เท่าไหร่
ซื้อไว้เยอะนะ
ปกติมีผู้จัดการส่วนตัวไหมครับ
ปกติมีแต่ว่าหลังๆเขาก็มามั่งไม่มามั่งครับเพราะว่าในบริษัทนี่มีน้องๆเยอะผมเป็นแบบคนแก่ๆแล้วเขาก็ไม่ค่อยยุ่งเลยครับ
โอเคงั้นวันนี้พี่จะดูแลนิกกี้เองตลอดนี้ตั้งแต่ลงจากรถยันไปส่งถึงรายการแล้วก็ส่งกลับบ้าน
เอาดิอ่ะถือเลย
อ๋อ ใช้งานกูเลย
ส่งจริงนะ
เดี๋ยวไปส่งนิกกี้ อันนี้กินข้าวมายัง
นี่กินแซนด์วิชครับเอาไปแบบแบ่งให้
ไม่
กินเถอะ
พี่ไม่กิน
รังเกียจปะเนี่ยเอาคุณรังเกียจแขกอะ
พี่ไม่กินไปเถอะไป
กินแซนด์วิชก่อนดิ
อันนี้ใครคะ
เหมือนเดี๋ยวมีแจ็คแฟนฉันมาแล้วครับ
แจ็คแฟนฉัน
ใช่แจ็คป่ะ แจ็คป่ะแจ็ค เฮ้ยมาพูดดีๆรายการใหม่เวิร์กพอยต์
รายการอะไร
รายการใหม่เวิร์กพอยต์
จอดรถพี่ตายตรงไหนตายยังไปอ่ะ
ดีครับดีครับดีครับ
ชื่อรายการรับก่อน
รับก่อนเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วคอนเซ็ปต์รายการเป็นไง
คอนเซ็ปต์รายการคือจะรับซุปตาเนี่ยมาดูแลตั้งแต่ลงจากรถยันส่งกลับบ้าน
เอาเหรอแสดงว่าใครที่มาออกเวิร์กพอยต์พี่ก็จะมาดูแลนี่เหรอ
มาดูแล
โอ้ดีเลยอ่ะ
แต่นิกกี้จะเดินขึ้นบันไดง่ายๆไม่ได้นะ
ฮะ
วันนี้พี่มีคำถาม
ว่า
ถ้าหนูตอบได้หนูจะได้ขึ้นบันได
ทีละขั้น
ถ้าตอบไม่ได้นิกกี้จ่าย1,000ถ้าไม่มี1,000คือต้องโดนจับไข่
ทำที่กูเล่นเรื่องอะไร ได้ มา
ประเทศไทยมีทั้งหมด77จังหวัดจังหวัดที่77เนี่ย
บึงกาฬ
รู้
รู้
และจังหวัดที่3คือ
เฮ้ยไม่มีมีด้วยเหรอ
ต้องมีสิ77บึงกาฬและจังหวัดที่3คือจังหวัด
ไม่มีมีเหรอ
มี
อยุธยา
ผิด
กรุงเทพ
ผิด
ลำปางเชียงใหม่
ผิด ผิด
เชียงราย
ผิด
นครศรี
ยอมไหม
ถ้าตอบไม่ได้นิกกี้จ่าย1,000ถ้าไม่มี1,000คือต้องโดนจับไข่
ไม่ยอมเล่นไปเรื่อยๆผมพูดเรื่อยๆอุตรดิตถ์แม่กูจะพูดไปเรื่อยๆอุบล อุบล
อ่ะข้อนี้กูยอมมึงเดินสักข้างสามข้าวอ่ะ
จังหวัดที่สามอะไร
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยมาถามไม่ได้รู้ อันนี้มันยากไปขอคำถามง่ายๆรู้หรือเปล่าใครเป็นพ่อพลอยเชอร์มาน
พ่อพลอยเชอร์มานคุ้นๆเลยเนี่ย
ตอบได้ครั้งเดียวนะใครเป็นพ่อพลอยเชอร์มาน
พลอยหมอกพล
ผิด
ใครอ่ะ
กันชัย
กำเนิดพลอย
ไม่โดนอะไรเลย
พกมาแค่พอเยี่ยวพี่ผมพกมาแค่พอเยี่ยว
วันนี้มา Can See เทปของตั๊กแตนชลดาเมื่อไหร่เราจะมาได้มาเป็นซุปตาเพราะเราก็เป็นนักร้องเหมือนกัน
ผมขอกันแล้วแจ็คเนี่ยครับผมขอกันแล้วผมขอเป็นซุปตามาร้องเพลง
แจ็ค
มันไม่กูมีความฝันนะว่ากูอยากออก I Can See มันเป็นนักร้องเพลงอ้อนแอกูไง
แล้วใครจะ
แต่ถามก่อนแจ็คแฟนฉันเจาะหูเพราะอะไรมีเจาะหูนะ
ทำไมเจาะหู
เจาะหูเพราะอะไร
แนวหล่อ
เฮ้ยเรามาแนวหล่อนะเรื่องคือเขาทะเลาะกับแฟนเขาแล้วเขาบอกว่าเขาอยากเจ็บเขาก็เลยไปหาช่างเจาะหูเขาบอก บอกว่าทำยังไงก็ได้ให้เขาเจ็บที่สุดเขาก็มาเจาะหูแจ็คแฟนฉัน
อ๋อดีนะเรื่องที่เจาะหูเขานัดกี่โมงเห็นไหม
เขานัด10 โมงครับแต่ว่าผมโทรไปหาเสนาลิงครับเสนาลิงบอกว่าคุณมาเที่ยงครับ
นี่ไงพี่ลิงเห็นที่พี่ลิง
พี่ลิงครับ
พี่ลิงอะไรเงี้ย
ผมจะมา10 โมงครับพี่ลิงบอกว่าเขามาเที่ยงครับ
เดี๋ยวเราจะไป
ไปไหนเดี๋ยวเธอเป็นใครก่อนเธอเป็นใครเธอเป็นใคร
รายการอะไรนะรายการ
เธอเป็นใครรายการอะไรก่อน
รายการรับก่อนนี่เป็นพิธีกรนะ และเป็นคนดูแลด้วย
แล้วคือคนดูแลนี้แล้วจะพาเขาไปไหนต่อเนี่ย
เดี๋ยวจะพาน้องเมฆคะพี่นิกกี้ต้องไปไหนต่อ
นี่ใช่พี่ว่าที่ชอบลงรูปผู้ชายในอินสตาแกรมป่ะ
ใช่ใช่แล้วก็เวลาเข้าไปปุ๊บจะเจอเรากดไลค์ก่อนกดไลค์ก่อนแล้วก็
อันนี้ต้องไปแต่งหน้าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อน
ได้เอาละถามทำไม
เดี๋ยวพานิกกี้ไปแต่งหน้าก่อนรอเล่น
อันนี้เราก็มาเจอแก๊งที่แบบ
อันนี้เป็น ศาลพระภูมิเวิร์กพอยต์
เดี๋ยวเราไปแต่งหน้า ตั้งแต่หมดโควิดนี้รายการนี้เป็นรายการแรกไหมคะ
รายการแรกก็3 เดือนแล้วครับ
มันลดค่าตัวไหม
ก็โดนหมด โดนหมดเลย
ชีวิตหลังโควิดเป็นไงบ้างครับ
ตอนแรกผมไม่ชินพี่แต่ตอนนี้เริ่มชอบเพราะว่าเหมือนได้อยู่บ้านเมื่อก่อนเราไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
ไปไหน
เมื่อก่อนเราก็ทำงานเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ออกไปข้างนอกไปโน่นไปนี่อะไรเงี้ยครับ
ไปข้างนอกนี่คือ
ก็ไปหาเพื่อนมั่งไปเที่ยวมั่งอะไรครับแต่พอช่วงโควิดเนี่ยเรา4 ทุ่มก็เคอร์ฟิวแล้วนะเราก็ไม่รู้จะไปไหนอยู่บ้านนะกลับชอบ
แต่ว่ามันได้พักผ่อน
มันรู้สึกว่าสบายดี
เดี๋ยวเราส่งนิกกี้ไปแต่งหน้าก่อน
แล้วไปตามไหมตอนแต่งหน้า
ไม่ แล้วตอนนี้เราส่งนิกกี้แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมารอส่งนางเข้าสตูตอนนี้เราไปพักก่อนหิวข้าวมาก
One hour later.
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราพา
ใช่ครับ
ไปดูแลนิกกี้เมื่อกี้แบบ
โอ้โหนี่ตั้งแต่พี่ส่งแล้วพี่เพิ่งมาเนี่ย โอ้ไม่ดูแลกูเลย
ฮะ
แต่งหน้าเสร็จนี่ก็เพิ่งมารับกูเนี่ย
ไม่จะถามแจ็คว่า Ten Fight Ten หมดไปเท่าไหร่
Ten Fight Ten นะบอกเลยว่าคุณเป็กกี้นี่มีประโยชน์มากนะเขาเป็นคนเป็นคุกเป็นเพื่อนกับโต๊ะเลยนะเพราะว่าเขาจะมีแบบ เขาจะบอกว่าราคาอะไรยังไงใครต่อรองอะไรไงกูก็นึกว่าแบบว่าเป็นคอนเทนต์รายการไงอันนี้ไม่เกี่ยวเลย
เดี๋ยวผมอยู่ต่อผม
แต่เห็นพี่ป๋องนะพี่ป๋องมา
เดี๋ยวพี่ป๋องอยู่เทป2ครับ
ปกตินี่คือสนิทกับพี่ป๋องนี่เริ่มได้นี่คือสนิทได้เพราะอะไร
สนิทกับพี่ป๋องเพราะว่าไปทำรายการพิตตี้ด้วยกันเป็นรายการฟุตบอลครับฟุตบอลเหรอครับก็ทำกับแจ็คครับมีแจ็คแฟนฉันแจ็คเล็กครับแล้วก็พี่ป๋องโคนครับ
จริงๆคือนิกกี้ไม่ใช่คนแบบนี้
ก็คือเมื่อก่อนเรียบร้อยมากครับแล้วก็มาอยู่กับป๋องนี่แหละครับป๋องก็เลยพาเสียคนเดี๋ยวไปทำป๋องได้ไม่เชื่อ
แล้วที่เราไปตีตีไปนู่นไปนี่ไปตีหม้ออันนี้มันคือคอนเทนต์หรือว่าเรื่องจริง
เรื่องจริงครับ ไป พี่ที่เราช่วยน้องนะน้องหาค่าเทอมไงเราก็จะช่วยน้องจ่ายค่าเทอมให้เด็กอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องมีรายแรกหน่อย
10,000 กว่าบาทได้กี่รอบ
10,000 กว่าบาทรอบเดียวพอแล้วถ้า2 รอบน้องขอเพิ่ม 5,000 ไม่เอา
แล้ว3,500นี่คือกลับไป
3,500สมัยเด็กๆสมัยเด็กๆมี 3,500 2,000 มีครับถ้าเกิดไปตามตู้อย่างเงี้ยก็จะถูกหน่อยถ้านั่งโซฟาก็จะขึ้นมาละ 5,000 6,000 อะไรเงี้ย
นี่ฟังเข้ามาหรือไปเอง
ไปเองครับผมติ
นิกกี้อยากกล้า
โทษครับพี่ครับผมพูดเล่นนะพี่นะอย่าเชื่อนะครับฉลามอะไรเตะบอลได้ถ้าเกิดพี่ผิดผมบีบหัวนมพี่ มาเอาเลย
ฉลาม
ฉลามอะไรเตะบอลได้แต่ไม่ได้ไม่ต้องมองใครมองกล้องฉลามอะไรเตะบอลได้
อ่ะกูยาว
ฉลามสุขฉลามสุภชาใส
ไปกินมึงไปกินข้าวเหรอ
Moments later.
ปกติอาหารโปรดคือแนวไหน
คือพี่ๆที่เวิร์กพอยต์เขาก็จะมีของที่ไม่ใช่ไก่ให้ผมครับเพราะเขารู้ผมไม่ชอบกินไก่เขาก็จะบอกเลยที่
ไอ้อย่างนี้ไก่กินได้ปะ
ก็กินไก่ก็มานี่สิจ้ากินนี่เลยจ้า คนละไก่คือธุรกิจจะดีดให้คนละไก่ กินหนูเลยนี่เขาจองแล้วถ้าผมแต่งงานกับเฟิร์นอ่ะเขาจะเป็นพี่พิธีกรรับหน้าที่ช่วงเต้นคุณบ้า
ถ้ารู้ว่าเฟิร์นแบบว่ามีใจจริงนี่คือเอาจริงปะ
เริ่มคิดแล้วตอนแรกไม่คิด
เฟิร์นเริ่มคิดหรือเรา
ผมก็เริ่มตอนแรกไม่คิดนะ
มันคิดว่ามันจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหม
แต่มีแบบจังหวะที่มันมากอดเราอะเหมือนแบบเหมือนเราวิววิวอะ ไม่แน่ลึกๆเราอาจจะคิดอะไรกับเขาก็ได้ เพราะถ้าเกิดเราไม่วิวเราไม่คิดไงนี่เริ่มแบบเสียวท้องน้อยแล้ว เริ่มวิวแล้ว
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานเป็นไก่เขากินไม่ได้จ้ะลูก
นี่เห็นไหมเขารู้ว่าผมไม่ค่อยกินไก่ไม่มารู้ไม่มาใจดีแต่ถ้าเกิดผมมามีก็จะมีแค่นี้แต่ถ้าดีเจพุทธมาเนี่ยก็จะมีส้มตำมีเส้นหมี่ให้จะมีอาหารเต็มโต๊ะเลยถ้าดีเจพุทธมาแต่อีกคนที่ผมรักมากนะครับพี่ลิงครับนี่ ไม่มีอะไรรายการคุณปักกี้เขาทำรายการออนไลน์
อ๋อ
ออนไลน์
ครับแล้วคุณมาถ่ายอะไร
ถ่ายผม
ถ่ายแทนนิกกี้
ตามติดชีวิตซุปตา
ถ่ายนิกกี้ ทำไมไม่เลือกคนถ่ายสักนิด
ไม่เขาเลือกเฉพาะคนที่ฟรี
อ๋อ
ใครฟรีก็ได้มาออก
ถ่ายฟรีได้ไปออก
ใช่ครับ
อ๋อ
ผมต้องการพื้นที่สื่อครับ
กูก็ต้องเป็นคนต่อไป
ใครฟรีได้ออกครับรายการ
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวเราให้นิกกี้ไปนั่งทานข้าว
ครับ
นี่ต้องถามพี่คะหนูถามนิดนึงปกติแล้วเวลานิกกี้ไปตีไปนู่นไปนี่พี่ไปด้วย
ไปตีคืออะไรครับ ไปตีกอล์ฟ
ไปตีกอล์ฟ
อ๋อก็คือจะไปตลอดครับ
อ๋อไปตลอด
ไปไหนไปด้วยกันครับ
เฮ้ยนอกจากตีกอล์ฟแล้วตีอย่างอื่นนี่ไปด้วยกันไหมครับ
ก็จะไปอะตีอะไรฮะ ตีฟุตบอลหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ตีฟุตบอลก็ได้
ตีก็ตี ไม่ได้ไป
พูดตรงๆถ้าตีขี่ไปด้วยกันไหม
ไม่ครับไม่ครับเพราะส่วนมากน้องไม่ชอบครับ
10,000 กว่าบาทรอบเดียวพอแล้วถ้าสองรอบน้องขอเพิ่ม 5,000 ไม่เอาถ้าเกิดไปตามตู้อย่างเงี้ยก็จะถูกกว่า
น้องไม่ชอบให้พี่ไปด้วย
ใช่ครับ เขาไม่ชอบแบบไปซื้อกินไม่ชอบเลย
ใช่โอเค ตกลงนิกกี้พูดเล่นหรือพี่เขากำลังปกป้อง งงไปหมดหัวหน้ากู
Moments later.
ในพี่ปักกี้ครับแต่เขาบอกเขาจะมาดูแลผมไม่เห็นมาเอาความจริงเลยเขาไม่ได้ดูแลผมเลยเขาสร้างภาพเฉพาะออกกล้องครับถ้ากล้องไปถ่ายนะไม่เดินมาหาผมเลยปักกี้อยู่ไหนเนี่ย หาปักกี้ด้วยเดี๋ยวผมถ่ายรูปไปนี่ให้ทิ้งพี่ ขอเพิ่มอีกมุกหนึ่ง
ได้เดี๋ยวเข้าไปเลย
ได้ครับเวลาจะขอมุกทีมงานนะครับที่เป็นการทีมงานเขาทำธุรกิจส่วนตัวนะครับแล้วก็จะรีวิวให้เขาฟรีครับแลกกับขอหนึ่งมุก เราไม่คิดเงินนะครับเราขอมุกเขาเล่นในรายการครับ
ตีนเดียวขอเปลี่ยนเสื้อดูเดียวแล้วเดี๋ยวเราเซ็นเซอร์แค่นี้แหละ
ได้
หัวใจเราแค่นี้เลยเลย หัวใจแค่นี้แหละเปิดเลยหัวใจแค่นี้แหละ เฮ้ยคุณไม่ทำไม แล้ว
เป็นตรงนี้
ขอบคุณแล้วพอแล้วได้แล้วกลับบ้านจบลิเกเลิก
นี่แหละครับที่ได้งานเวิร์คพอยต์ตลอด
ขอบคุณมากครับขอบคุณติดตามกดไลค์กดแชร์รายการนี้เพราะว่าเริ่มอันนี้อะไรเริ่มใหม่เลยเริ่มที่000เลย
เหรอ
เริ่มใหม่เลยคือเป็นแบบคือโควิดไง
อันนี้ฟรีแต่ว่าอนาคตเนี่ยเดี๋ยวจ่ายตังค์ไม่เป็นไรครับยินดีครับฟรียินดีด้วยครับ
เพราะว่าพี่อ้วนเขาให้โอกาสเราไงตั้งแต่เราเด็กๆเนี่ยเราได้มาออกช่องเวิร์คพอยต์ก็เพราะพี่อ้วนให้มา
ที่เรากดไลค์เขาเนี่ยเพราะชุดที่เขาถอดเสื้อเราจะดูตรงนั้นตลอด
นี่แหละครับเป็นดารานะไม่ต้องเก่งเน้น
ปิดรายการแทนคุณปักกี้ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย
ปักกี้ไปไหนอ่ะ
เนี่ยไล่ออกแล้วไม่ให้ทำละเนี่ยเดี๋ยวทำเอง
ไปดูผู้ชาย
เดี๋ยวทำเองได้ไหม
ออกไปดูเด็กๆผู้ชายอ่ะ
ดูแลยังไงเดี๋ยวไล่มันออกเดี๋ยวไปเคลียร์กับมัน
Meanwhile
นิกกี้ยังไม่มาหรอ
นิกกี้ไปแต่งตัวแล้วค่ะ
นิกกี้แต่งตัวที่ไหน
แล้วไปไหนมา
นี่มานั่งรอนิกกี้
ไม่จริง
สตูเหรอ
สตูใคร
เดี๋ยวเราตามหานิกกี้
ไปผิดสตูไปสตูเป็กกี้เห็นกี้กี้
แม่เห็นนิกกี้ปะคะ
อะไรนะคะ
เห็นนิกกี้ไหม
ส่งไปแล้วกลับบ้านแล้วถ่ายเสร็จแล้วเอาตะกี้เนี่ยยืนคุยตรงเนี้ยแล้วก็ส่งปิดรายการแล้วเพราะว่า
ไม่ก็เขาบอกให้หนูไปรอนางเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดบ้าบออะไรตะกี้ยืนถ่ายตรงนี้เนี่ยทำให้กูดูอยู่เนี่ยแล้วก็ส่งกลับบ้านไปแล้ว
ทีนี้ทำไมไม่มีหนู
นี่ไงไปอยู่ไหนมาหรอฉัน bye bye แล้ว bye bye ครับ
งานบอกว่าเป็กกี้มาจะกินข้าวเสร็จเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ก็ไปรอนั่งคุยกับเป็กกี้ตั้งนาน
เป็กกี้ที่ไหนนี่นิกกี้ยืนอยู่ตรงนี้มาปุ๊บมาเฮ้ย
ตะกี้สัมภาษณ์ตะกี้ผู้จัดการปกเนี่ยตะกี้ปกพาไปถึงไหนนั่นนะครับแล้วมีซีนที่กำหนดให้ไหม
คือซีนแบบถอดเนี้ยมันบอกไม่มีเลยครับ
ผมถอยพี่รถกลับมาอย่างนี้จบไหมพี่เลยปิดรายการจบเนี่ยแล้วก็ส่งกลับบ้านไปแล้ว
ทางจบไป
เอ้าแม่แล้วไงต่อ
คนใหม่แก้ตัวเดี๋ยวนี้
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวคนใหม่ปกจะดูแลอย่างแบบดีที่สุด
เลียตีนได้เลีย
เลียตีนได้เลีย
ส่วนนิกกี้นั้นกลับบ้านไปแล้ว ไม่บอกกูเลยกูก็มานั่งคุยกับเป็กกี้ตั้งนานไปแล้วค่ะรับก่อนรับก่อนแม่บอกให้รับก่อนแต่ตอนนี้กูอยากนอนไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ อย่าดูกันเพลินจะลืมกด subscribe ให้หนูนะกดให้หนูหน่อยค่ะคุณแม่นี้เลย